สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำน้ำพริก ปลาร้าแบบเจนะคะ เดี๋ยวหรือว่าพื้นบ้านเราก็จะเรียกว่าน้ำพริกขี้กานะคะ ชื่ออาจจะไม่น่าฟังนะคะ แต่ว่ารสชาติและความอร่อยนี่อ่าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อ่าหลายคนที่ฝึกทานเจใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่รู้จักวิธีการทำน้ำพริกแบบเจนะคะ คิดว่ามันอาจจะยุ่งยากนะคะ แต่จริงๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการทำน้ำพริกแบบเจทำยังไง มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ วัตถุดิบก็คือจะมีพริกเขียวพริกแดงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ มีน้ำปลาร้าเจค่ะ แล้วก็จะมี ผงปรุงรส เจนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะปรุงรสชาตินะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่เกลือหรือ ซีอิ๊วนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามการทำเลยนะคะ ตามไปเลยค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ เราก็นำมาหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นลูกเต๋าหรือว่าจะหั่นซิกแซกแล้วแต่ เรา อยากได้ว่าอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปต้มนะคะ อันนี้ มะเขือเทศจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับน้ำพริกของเรานะคะ เราเอามะเขือเทศไปต้มกับพริกที่เราโขลกละเอียด แล้วเราค่อยไปปรุงรสชาตินะคะ ค่ะ คอยตามดูนะคะ แล้วเราก็นำพริกเขียวพริกแดงที่เราเตรียมไว้นะคะ มาคั่วให้มันสุกนะคะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ เมื่อสุกแล้วเราค่อยจะตักขึ้นมาโขลกให้ละเอียดหรือตามที่เราชอบค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไป ผสมกับมะเขือเทศนะคะ
ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศที่เราต้มไว้นะคะ จะ นิ่มเละๆแหละ เราก็ใส่พริก ที่ตำไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย คนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันกับมะเขือเทศ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ใครชอบข้นก็ ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยให้น้ำมัน แห้งๆขึ้นหน่อย แล้วเราก็จะใส่ อันนี้นะคะ เป็น ผงซุปกับน้ำตาลนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ชอบใส่น้ำตาลก็ไม่ชอบไม่ต้องใส่ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้าวันนี้คุณน้อยไม่ได้ตวงนะคะ ก็กะเอาประมาณสองช้อนนะคะ คนที่ไม่ชอบใส่ปลาร้าก็เป็นกะปิหรืออะไรแทนก็ได้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ
อันนี้ก็คือ ที่เราเอามาต้มรวมกันนะคะ พริกกับมะเขือเทศ แล้วก็ปรุง น้ำปลาร้าน้ำตาล แล้วก็ผงซุปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไปนะคะ ให้น้ำมันงวดแล้ว รู้สึกว่าแห้งขึ้น หรือเราชอบแห้ง หรือว่า ชอบมีน้ำนิดๆหน่อยๆ ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราชอบประมาณไหนค่ะ ถ้าเราพอใจว่า เอามีน้ำขลุกขลิก เราก็สามารถปิดไฟตักขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คือน้ำพริกที่เราทำเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถ ทานกับ แคบเจ ผักสด ไข่ต้มก็ได้นะคะ ที่สำคัญมีผลไม้ด้วยนะคะ ในมื้ออาหารนั้นๆค่ะ วันนี้ก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะคะ หวังว่าทุกท่านจะไปลองทำตามนะคะ อร่อยจริงๆนะ